มีหลายคนเลยนะคะที่ทักมาหาส้มแล้วบอกว่าตอนนี้คือแบบจัดการกับความรู้สึกของตัวเองไม่ได้เลยเพราะว่าเขาเพิ่งทราบผลว่าตัวเขาเองเนี่ยเป็นโรคร้ายเนาะในคลิปนี้นะคะส้มก็เลยอยากจะมาแชร์ค่ะวิธีการรับมือให้เราเนี่ยสามารถรับมือกับความรู้สึกนั้นได้ค่ะในเมื่อเรื่องมันเกิดขึ้นแล้วนะคะแล้วก็การคิดในแง่ลบเนี่ยมันไม่เป็นผลดีต่อเรานะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องพยายามคิดในอีกทางหนึ่งนะคะนั่นก็คือการคิดบวกคิดว่าจะทำทุกอย่างทำทุกขั้นตอนเลยที่คุณหมอบอกเพื่อให้ตัวเองหายนะคะแล้วก็ตั้งเป้าหมายให้ชัดเจนนะคะว่าถ้าเกิดเราหายแล้วเนี่ยเราอยากทำอะไรนอกจากการดูแลสุขภาพจิตใจของเราว่าสำคัญแล้วเนี่ยนะคะการดูแลสุขภาพกายเพื่อให้พร้อมรับคีโมทุกเข็มเนี่ยก็สำคัญเช่นกันค่ะและแน่นอนนะคะว่าการให้คีโมเนี่ยก็อาจจะมีผลข้างเคียงบ้างนะคะอย่างตัวส้มเองเนี่ยก็มีอาการนอนไม่หลับนะคะมีอาการคลื่นไส้ทานอาหารลำบากและมีอาการอ่อนเพลียร่วมด้วยส้มก็เลยพยายามทานอาหารที่มีประโยชน์นะคะทานโปรตีนให้ถึง
อย่างวิตามินเองก็สำคัญเช่นกันค่ะ
อิมูร่าตัวนี้เลยค่ะเป็นตัวช่วยของส้มนะคะตั้งแต่คีโมเข็มแรกๆเลยจนถึงตอนนี้เนี่ยก็ยังทานอยู่ค่ะตัวนี้นะคะช่วยในเรื่องของการนอนด้วยนะคะคือทำให้ส้มหลับลึกขึ้นเวลาที่ตื่นขึ้นมาเนี่ยเราก็จะรู้สึกว่ามันสดชื่นขึ้น fresh ขึ้นนะคะไม่ต้องนอนซมตื่นมาเนี่ยสามารถออกกำลังกายเบาๆเล่นกับน้องหมาได้แบบแทบจะปกติเลยค่ะถ้าใครที่อยากทดลองทานก่อนกล่องเล็กเขาก็มีนะคะแนะนำให้ไปลองเลยค่ะ